สวัสดีครับวันนี้ก็อยากจะมาเล่าเพิ่มเติมในเรื่องของชื่อในภาษาอังกฤษของ ปฏิจจสมุปบาทแล้วก็อิทัปปัจจยตานะครับก็จะมีความ ใกล้เคียงกับ ชื่อในทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์นะครับ ไอน์สไตน์ก็จะมีสองสองทฤษฎีนะครับที่ เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกก็คือ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองนะครับ E ก็คือพลังงานแล้วก็ M ก็คือมวล C ก็คือความเร็วแสงยกกำลังสองนะครับซึ่งได้ พลังงานที่มหาศาล แล้วก็เขาจะมี สองทฤษฎีนะครับ ที่ ใช้ก็คือ เป็นทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ก็จะใช้คำว่า General Theory of Relativity แล้วก็อีกทฤษฎีหนึ่งก็คือ ทฤษฎี สัมพัทธภาพพิเศษหรือทฤษฎีสัมพัทธภาพเฉพาะก็จะใช้คำว่า Special Theory of Relativity ซึ่งทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปก็จะกล่าวถึง space หรือว่าอวกาศนะครับแล้วก็ทฤษฎี จำเพาะหรือทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษก็จะกล่าวถึง time หรือว่า เวลานะครับ แล้วก็พอมาอธิบายในเรื่องของ ปฏิจจสมุปบาทแล้วก็ อิทัปปัจจยตาเนี่ยก็ เป็นการใช้คำที่คล้ายกันนะครับก็คือ อิทัปปัจจยตาใช้คำว่า general theory of causality แล้วก็ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอิทัปปัจจยตาเนี่ยก็จะใช้คำว่า special theory of causality นะครับ โดยหลักการก็คือ เมื่อมีสิ่งหนึ่งก็จะมีสิ่งหนึ่ง เมื่อสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งก็ดับ คือถ้าเราฟังโดยทั่วไปก็จะเป็นอะไรที่สั้นๆแล้วก็ อาจจะไม่รู้สึกอะไรนะครับแต่ว่าคนในวงการปรัชญาเนี่ยก็จะ รู้สึกตื่นเต้นกันมากถือว่าเป็นการค้นพบ ที่ยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็อาจารย์สมภารพรหมทาท่านก็เล่าด้วยว่า ทฤษฎีนี้เนี่ยจะไปแย้งกับทฤษฎีของอริสโตเติลนะครับ แล้วก็ ก็เรียกว่าวิธีคิดนี่จะไปคนละแบบนะครับ แล้วก็ดีไม่ดีทฤษฎีนี้นี่อาจจะ ล้มทฤษฎีเก่าของอริสโตเติล ก็เป็นได้นะครับ ก็อยากจะ นำมา เล่าให้ฟังกันตรงนี้นะครับ แล้วก็คำว่า ปฏิจจสมุปบาท อิทัปปัจจยตาเนี่ยนอกจากคำว่า causality แล้วเนี่ยก็จะมีคำที่ใช้อยู่นะครับ ก็จะมี causation ก็มาจากคำว่า cause เหมือนกัน แล้วก็ dependent origination ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เขาใช้กันในเรื่องของการบรรยาย อธิบายธรรมะ เกี่ยวกับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดปัจจัยที่ทำให้ดับ นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ